ป้ามาป้าป้า
ครับผมได้อีกแล้วตัวหนึ่งครับ
นั่นแหละตัวใหญ่ๆจับมา
นี่ ตัวใหญ่เลยครับผม
ไม่ต้องล้างหรอกมาแล้วค่อยไปล้างหนุน
นี่โอ้โหใหญ่ใหญ่มากเลยครับผม ใหญ่มากเลย นี่ปูนากันครับ อ่ะตัวหนึ่ง โอ้หอย
นุ่นตัวหนึ่งแต่มันอยู่ลึก เอาไม่ได้หรอกไม่ต้องลงไป นั่นไง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
ไม่ใช่เขียด
เอาเอามาไม่รับเปลี่ยน เรียกมาอะไรมันมันเนี่ย
มีแต่หอย โอ้มันอยู่ข้างในอยู่นะ เดี๋ยวครับต้องไปอีกที่หนึ่งครับอีกที่หนึ่ง นี่เป็นวิถีชาวบ้าน
ไปตัวนี้สิ
ตาม ท้องทุ่งนาครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งแล้วครับผม ตัวใหญ่พอสมควรครับ ตัวใหญ่ เราเจออีกหนึ่งตัวครับผม นี่ ได้อีกหนึ่งตัวครับ นี่ คืนนี้เต็ม คุเล็กกลับเลยครับ
นี่ไง ใช่ไหมนี่นี่นี่
นี่ครับ
นี่ก็พอปานกลาง
นี่ครับผม เออเออเออหนีบมือ ไอปูหนีบมือ เออ โอ้ยเนาะ โอ้อันนี้เริ่มเลยครับพี่น้อง นี่ โอ้เยอะ เต็มเลยครับ เต็มคุเล็ก โอ้โอ้ นี่ไงครับได้แล้ว ตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่แหละครับที่เราใส่ ส้มตำนะครับ ครับแป๊บนึงแม่ นี่ไงแม่
ไงแม่
แม่แม่มาเอากัน
ป้าตรงนี้ก็ใหญ่
โอ้ย
เออ หนีบมือเฉย นี่หอย
นี่ตัวนึง
สองเลยอ่ะ สองเลยครับพี่น้อง นี่ เออ
มีตัวนึง ตรงนี้
ไม่ถึงไง
ไม่ถือว่าตาย
นี่ครับได้แล้ว นี่ไง โอ้ได้เยอะเลยครับ ใหญ่เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับผม นี่ สวยงามครับ กับปูนา
นี่ครับหลังจากที่เราขึ้นมาจาก ทุ่งนาแล้วนะครับ นี่คือผลงานครับ ที่จับได้วันนี้นะครับ ปูนานะครับผม นี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่พอสมควรเลยครับ ได้สองถังนะครับ ไอ้ถังเนี้ยนอนหลับแล้วครับ ไอ้ถังใหญ่เนี่ยโห เยอะเลยครับ เนี่ยปูนาครับผม เป็นที่ นิยมกันครับ โลละหกสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับ ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ โอเคครับผม คลิปนี้ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม